ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับขอบคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่คือช่วงสอนท่านทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนทำในวันนี้มันทำให้นึกถึงตอนที่อยู่ที่
โอ้
ฝรั่งเศส
อ๋อใช่เลย
ตอนตอนนั้นที่เราไปเรียนต่อปริญญาโทกันที่นั่นใช่ไหมครับคุณอา
อืมไม่ใช่อะตอนที่ไปตกเครื่องบินอยู่ที่นั่น
อ๋อ
เศร้าจริง
จะโกหกไปทางไหนกันต่อฮะพูดนี่
เศร้า ไม่ได้โกหกไปตกเครื่องบินจริง
ออกไปตกเครื่องบิน
สมัยก่อนผมไปฝรั่งเศส
อ๋อ
แล้วผมก็จะกลับบ้านและเสร็จแล้วที่ภูเขาไฟที่ไอซ์แลนด์ระเบิด
อืม อ๋อ
อ๋อ
เออใช่มีอยู่ครั้ง
ไม่ได้กลับ
อ๋อใช่
ใช่
หนึ่ง
ใช่
ไม่ได้
แล้วกลับไม่ได้ไปติดอยู่ท่านผู้ชมเอ้ยชีวิตเศร้าสร้อยเกิน
มีควัน อ่ะ
ทำไมครับอา
โรงแรมก็หาอยู่ไม่ได้อะไรก็ทำไม่ได้
ใช่
ต้องไปขายไอติม
เออเอาละเอาละเข้าเรื่องนะเข้าเรื่อง
เข้าเรื่องแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้เลยจะมาสอนท่านทำไอติมโบราณ
อ่ะ
ไอติมโบราณจริงๆและไม่เรียกไอศครีมเลยต้องเรียกไอติมโบราณ
ครับ ติมเลยเป็นแท่งๆนี่ละ
แล้วแล้วอย่างคำว่าไอศครีมเนี่ยอย่าน้องๆหนูนะครับต้องเออเออออกเสียงให้ถูกนะครับไอไอศครีม
อ่า
อ่า
นะครับตามราชบัณฑิตยสถานนะครับไอศ
ใช่ใช่เสียงกอไก่
อืม
ครีม
อ่า
กอไก่ไอศกรีม
นะฮะ นะฮะ
อืม
อย่าไปเรียกไอศครีมถ้าเป็นภาษาอังกฤษไอศครีม
ไอศครีม ใช่
ก็ได้
ได้
อ่า
ถ้าเป็นภาษาไทยจริงๆเรียกไอติม
ไออา
อ่าจริงๆแล้วมันต่างกันนะถ้าไอศครีมเนี่ยเอาจริงๆเลยนะ
อืม
อ่ะ
มันก็คือเอาครีมของฝรั่งเนี่ยมาทำให้ frozen กลายเป็นแข็ง
อ๋อ
แต่ถ้าไอติมแบบบ้านเราเข้าใจง่ายๆรสชาติมาจากส่วนอื่นอาจจะไม่ใช่ครีมก็ได้
เนี่ยความรู้ขออนุญาตขออนุญาตจับมือนะครับความรู้ไม่ไม่ใช่พี่ไม่ใช่พี่ฮะ
ได้เลยครับเชิญครับ เขานี่นั่น
คือนี่นี่
คือเราต้องเราต้องเดินทางเยอะ
บอกไปก่อนฮะใช่ต้องอ่านเยอะ
เราต้องอ่านเยอะเราต้องอ่านเยอะเราต้องดูเยอะนะคุณผู้ชม
ใช่ใช่
ผมสอง
เรื่องพวกนี้
โอ้
คนพูด
มันไม่
เดี๋ยวผมจะ
หมดไป
ไม่ได้
เก่งมาก
ไปศึกษาเพิ่ม
ครับ
เลย
อันนี้ดูไว้เป็นตัวอย่างว่าเขาเป็นคนพูด
นี่เป็นสูตรอากงเป็นมรดกของคนโคราชไอติมโบราณชื่อว่าไอติมโบราณณารีย์
โอ้โห
ท่านผู้ชมครับขอเชิญพบกับเจ้าของสูตรครับคุณสมบัติสุวรรณดวงจากไอติมโบราณณารีย์ครับ
ได้ยินเสียงแล้ว
มาเลย
เออพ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 ออย่าชนอย่าชนร้านเราฮะเชิญด้านนี้
มา เชิญพี่
อ่าคุณพี่ครับ
กระเด็ดจริงครับ
อ่า
อ่าเข็นมาไว้ตรงนี้ไหมฮะหรือว่าไว้
อ่า
อ๋อไม่
ตรงนั้นดีกว่า
ตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ต้องไม่ต้องฮะไม่เป็นไรฮะได้ฮะได้
อ่าโอเค
แหม
ทำไมจะเอาจะเอาจะจะ
ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย
ไกลไปหน่อยไกลไปหน่อย
ล่อซะหน่อยใช่ไหม จะล่อซะหน่อยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณสมบัติมากคุณสมบัติครับจริงๆแล้วไอติมโบราณสูตรอากงเนี่ยมันเก่าแก่กี่ปีแล้ว
เอ่อที่จริงย้อนไปประมาณเอ่อกว่าห้าสิบปี
กว่าห้าสิบปีแล้ว
ครับ
เป็นมรดกตกทอดจากอากงจริงๆ
ใช่ครับ
แล้วก็ทำต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นมาจนถึงรุ่น
ผมเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นที่สามแล้วนะครับและนี่เป็นไอศกรีมที่แบบว่าจริงๆท่านผู้ชมยังเสียบไม้อยู่เลย
ใช่ครับ
ใช่
เป็นไอศกรีมเสียบไม้อย่างที่เราเคยกินตอนเด็กๆที่ว่ามีเจ๊กมาขายใช่เป็นไอติมตัด
เป็นไอติมตัดอะถ้าถ้าเราเรียกกันไอติ
ไอติมตัดไอ
แล้ว
มตัด
ติมตัด
เขาใส่ใส่
ใช่
เขาเรียกอะไรนะไอ้นั่นเขาเรียกอะไรนะ
บล็อกเป็นแท่งๆมา
อ่า ไม่มัน
ขวด
ไอถังแช่เย็นฮะ
อ่า
ถังแช่เย็น
สะพายหลัง
แบบภายหลัง
สะพายหลัง
อ่า
หรือไม่ก็เป็นรถอย่างนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ได้สองแบบ
ครับ
ใช่ครับ
เอามาขายกันแต่นี่เขาทำอย่างไรเรามาดูกันเลยนี่อยู่ถึงโคราชนะ
นะฮะ ครับ
ถึงโคราชแล้วมาที่นี่นะครับไปดูกันเลยครับ
มา
นี่คือสูตรทั้งหมดที่ทำและที่ทำทั้งหมดนี้ลูกๆหลานๆทั้งนั้นนะครับที่มาช่วยกันทำนะครับ
ครับก่อนอื่นก็คัดเมล็ดถั่วดำนะครับแล้วก็
ครับ
นำเพื่อที่จะไปล้าง
ครับ
นะครับประมาณ สองถึงสาม น้ำ
ล้างเมล็ดถั่วดำ
ครับ
สองถึงสาม น้ำ
ครับเพื่อและคัดเม็ดเมล็ดเสียออก
เมล็ดที่มันลอยเมล็ดที่เสียคัดออกครับ
ใช่ครับ คัดออกเลยฮะ
ครับแต่ล้างให้สะอาดถึงสองถึงสามน้ำครับผม
นะครับ ล้างต้องสะอาดจริงๆสองสามน้ำนะ หลังจากนั้นก็นำไปใส่หม้อนะฮะใส่หม้อเพื่อ
ครับ
เตรียมที่ จะต้ม
ครับเรา
นะครับ
สัดส่วนคือยังไงไอติมเท่าไหร่
ประมาณถั่วดำเจ็ดกิโลนะฮะนะครับนะฮะถั่วดำเจ็ดกิโล
เจ็ดกิโลนะครับแล้วก็ใส่น้ำ
ครับประมาณพอท่วมนะฮะ
เอาไปต้ม ให้ท่วม
ประมาณห้าชั่วโมง
ท่านผู้ชมครับต้มห้าชั่วโมงนะครับ
ครับประมาณห้าชั่วโมง ใช่ครับไฟประมาณปานกลางนะฮะ
ปานกลาง
ครับหลังจากนั้นนะฮะ เราก็จะต้องต้มอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
ครับ
เพื่อนำให้มันน้ำตาลให้เข้ากับสัดส่วนของถั่วดำครับอีก
พอผ่านห้าชั่วโมงไปแล้วใส่น้ำตาลทรายลงไปเท่าไหร่
ครับ ครับประมาณเจ็ดกิโลต่อสาม สามกิโลฮะ
น้ำตาลทรายอีกสามกิโล
ครับ ครับผมนะ
แล้วเคี่ยวต่ออีกหนึ่งชั่วโมงให้เข้ากันห้ามละสายตา
ให้เข้ากันหนึ่งชั่วโมง ครับ ครับหลังจากนั้นก็เตรียมกะทินะฮะผสมกับน้ำตาลหนึ่งกิโลเท่ากับสองขีดนะผสมกัน
ค่ะ ครับ ครับ อ่า
นะครับเตรียมเอาไว้ นะครับ
นี่คือกะทิหนึ่งกิโลใช่ไหมฮะ
ครับ เตรียมเอาไว้ใช่ครับ
และน้ำตาลเท่าไหร่ครับสองขีดเตรียมเอาไว้อืม
สองขีดครับ หลังจากนั้นก็เตรียมเกลือนะเพื่อจะขึ้นแท่งไปผสมกับน้ำแข็ง
เกลือ นี่นี่อันนี้
นะในขึ้นในบล็อกแท่งนะครับ
อันนี้เท่สุดๆคือเกลือสมุทรนะท่านผู้ชมเอาน้ำแข็งกับเกลือสมุทรมาผสมปนกัน
ใช่ครับใช้เกลือสมุทร ผสมกันเพื่อให้เกิดความเย็นที่สมดุลมากที่สุดนะครับ
อ่าอ่านี่พอมันเย็นสมดุลอย่างนี้แล้ว
ครับเราก็บล็อกบล็อกของไอติมนะฮะเอามาตีไม้นะฮะเอาไม้ตีลงไปเพื่อป้องกันหลายๆสิ่งหลายอย่างนะฮะ
อันนี้ เนี่ยเนี่ยเท่มาก อ่าอ่า ไม่ให้มันรูออกมา
ครับและเอากะทิที่เตรียมไว้นะฮะเทใส่บล็อก
เนี่ย เอากะทิเทใส่บล็อกให้เต็มเลย
ครับผมให้เต็มแล้วไปเสียบทิ้งไว้ที่เตรียมเอาไว้ประมาณสิบนาที
เสียบทิ้งไว้เฉยๆให้กะทิมันเย็นจับขอบสิบนาทีแล้วเทกะทิที่เหลือทิ้งออกไป
ครับ และเอามาเท แล้วก็นำถั่วดำที่เตรียมเอาไว้มาเทกรอกเข้าไป
ครับ เอาถั่วดำกรอกเพราะว่าเมื่อกี้มันมีกะทินะเป็นกรอบนอกซึ่งติดอยู่เรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ ครับและ
เอาไปแช่
อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
อีกหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
นะครับประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ครับ
หลังจากนั้น
พอได้หนึ่งชั่วโมงครึ่งแล้ว
นะครับเราก็มาถอดจุก
ครับ
ข้างด้านใต้จากออกนะเพื่อ
ฮะ
ระบายอากาศเพื่อจะดันให้แท่งไอติมออก
อ่า อ่า
โดยใช้น้ำเนี่ยเป็นตัวขับส่งด้วยนะครับ
น้ำน้ำธรรมดาเนี่ยท่านผู้ชมพอไปราดมันจะออกง่าย
ธรรมดานี่เองฮะน้ำธรรมดา ออกง่ายเลยฮะ
นี่ออกมาเป็นอย่างนี้เลย
แท่งหนึ่งประมาณแปดสิบห้าเซน
นี่
แล้วก็ทำการตัด
แล้วก็ตัด
นะครับ
ไงฮะ แล้วก็ตัดเห็นไหมฮะ
ครับ
ท่านผู้ชมข้างในถั่วแดงล้วนๆนะฮะแต่มันจะมันจะละลายเราต้องเอาไป
ครับ ล้วนๆฮะ ครับ เซตที่ถังแช่ไอติมอย่างนี้นะฮะเพื่อให้
เอาไปใส่ในถังแช่ไอติมอีกให้มันแข็งอะว่าง่ายๆแช่อีกนานสักเท่าไหร่
ครับ ให้มันแข็งตัวใช่ครับ ประมาณสักชั่วโมงเศษๆนะฮะ
ชั่วโมงเศษๆจึงหยิบไอ้ที่มันแข็งแล้วเนี่ย
มาเสียบไม้
มาเสียบไม้
แล้วก็เข้าช่องฟิตปกติ
แล้วก็เข้าช่องฟิตปกติเพื่อขายแล้ว
เพื่อเตรียมส่งกับลูกค้าละนะตัวแทนละนะครับ
ใช่ไหมเป็นอันเสร็จสิ้น
เสร็จสิ้นแล้วครับ
ไอติมโบราณกะทิสดสอดไส้ถั่วดำครับ
โอ้โหคุณ
นี่น่า
ต้องทำตอนไหนอะแล้วจะขายตอนไหนดีเนี่ย
เจ๋งเลยอะ
เจ๋งอ่ะมันเจ๋ง
คือมันสุดยอดจริงๆท่านผู้ชมมันคือสุดยอดมันบอกแล้วของโบราณจริงเขาทำกันแบบนี้และที่ทำอยู่คุณสมบัติทำอยู่ยังรักษาความเป็นโบราณอยู่อย่างคงที่เลย
โอ้โห ดีงามพระรามสี่
แต่นี่ที่จะต้องบอกมันมีสูตรลับอยู่มันเป็นความลับที่สุดเลยของครอบครัวที่จะบอกว่าถ้าท่านจะทำไอศครีมโบราณแบบถั่วดำแบบนี้
ครับ
ท่านผู้ชมเชื่อไหมถั่วดำเนี้ยท่านคงได้ยินว่ามันแข็งขนาดไหนจำได้ไหม
ใช่
เวลาที่ท่านเอาถั่วดำมาเนี่ยแล้วล้างน้ำปกติถ้าท่านจะไปทำถั่วดำธรรมดาต้องแช่น้ำข้ามคืนไหมต้องแช่
ต้อง
ต้องแช่ข้ามคืน
น้ำข้ามคืนถูกต้องไหม
ข้ามคืน ต้อง
แต่ถ้าจะเอามาทำไอศกรีม
ไม่ต้องแช่
ห้ามแช่เด็ดขาด
ครับ
อ๋อเหรอครับ
ล้างให้สะอาดอย่างที่เห็นในภาพอย่างเดียวห้ามแช่เด็ดขาดเพราะถ้าแช่น้ำเพื่อกะว่าให้เขาเรียกอะไรต้มง่ายๆหน่อยต้มง่ายๆหน่อย
ถั่วย่อยต้มง่ายๆ
ครับ
เอาไปทำไอติมมันจะ
มันจะมีทำให้เม็ดเนี่ยมีความรู้สึกมีปัญหานะฮะมีปัญหานะฮะมันจะไม่อร่อย
อ๋อเหรอครับ
มันจะเละไปหมดเลย
อ๋อ
มันจะเละ
อย่างงี้ไหม
มันไม่ใช่เละอย่างเดียวมันมันมีกลิ่นหืนด้วย
ใช่ ครับ มีกลิ่นหืนด้วยนะฮะ
อ๋อ
นะครับ
มันแปลกมากเลยนี่คือสูตรลับของครอบครัวเลยนะฮะว่าถ้าท่านจะทำท่านล้างอย่างเดียว
อ่า
แล้วเอาไปต้มเลยไม่ใช่ล้างเสร็จแล้วเฮ้ยแช่ทิ้งไว้หนึ่งคืนไม่ได้ไม่ได้
แช่น้ำอีกคืนหนึ่งไม่ต้อง
ใช่อีกนิดนึงคือเรื่องกะทินี่สำคัญมาก
อ่านี่ต่อมากะทิ
ผม นี่คือจุดเด่นของของไอติมโบราณนะผมใช้กะทิสองน้ำ
ครับ อ่า
บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจเรื่องกะทิสองน้ำ
อ่า
หนูหนูเข้าใจครับ
กะทิสองน้ำก็คือน้ำเค็มกับน้ำกร่อย
ถูกอ่า
แล้วต้องมาจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีธานีภาคใต้ด้วยสุราษฎร์ธานี
สุราษฎร์ธานี ครับ
น้ำเค็มกับน้ำกร่อย
ใช่ครับเพราะน้ำเค็มเนี่ยทำให้กะทิเนี่ยมันมีความมันมีความเข้มข้น
ใช่ หมายถึงมะพร้าวต้องมาจากที่นั่น
อ๋อที่ขึ้นมาจาก
ใช่มีน้ำทะเล
อ๋
อ๋อ
หนุนถึงนะฮะเขาเรียกว่ากะทิสองน้ำ
อ
นี่
นะครับ
หมายถึงว่าต้นต้นมะพร้าวอ่ะ
อืม
มันต้องไปต้นมะพร้าวที่เจอทั้งน้ำเค็ม
โตที่
และน้ำกร่อย
ครับ
และน้ำกร่อย
คือ
ลูกของมันเนื้อของมันมันจะมีรสชาติที่เป็นอย่างนี้
รสชาติจะเป็นอย่างนี้
ใช่ครับ
นี่ความละเอียดของเขา
คือหนูเนี่ยหนูเนี่ยตอนแรกคิดว่า
อีกนิดนึง ไม่มีส่วนผสมของน้ำเลยนะฮะจะใช้น้ำมะพร้าวเป็นตัวคั้นล้วนๆร้อยเปอร์เซ็นต์
โห
นี่ เวลาคั้นกะทิพูดง่ายๆว่าเอามะพร้าวที่ดีที่พูดทั้งหมดนี้แล้วเนี่ยนะ
มาบีบเลย
ขูด
ไปขูดเสร็จเรียบร้อย
น้ำที่เราเฉาะตอนแรก
ใช่
อย่าเอาทิ้ง
เอามาเป็นตัวคั้น
เอามาคั้น เป็นตัวแบบว่าเรียกกะทิออกมา
ไอติมคุณไม่ใช่ไอติมโบราณอย่างเดียวหรอกครับไอติมของคุณคือไอติมมีค่ามหาศาลแล้วครับ
ไอติมโบราณมีค่ามหาศาล
โอ้โหมันเหลือเชื่อจริงๆ
แต่อยากจะบอกนะว่าไอไอไอการทำไอติม
ครับ
เออแขนคุณคือ
แบบเนี้ย
เอาแก
อะไรแขน
ไม่ต้อง
แก
คุณ
แขนแขนคุณไปละว้าแขนคุณเป็นไรไปแล้ว
แหม่
นี่กำไรจากฟรองก์เลยนะคะเนี่ย
ครับ อ๋อ อ๋อ
เป็นกำไร
ฝรั่งเศส
อ๋อเหรอฮะ
เออ
เป็นแบรนด์เนมมาจากฟรองก์ค่ะ
อ่าฮะตอนนี้ถ้าเกิดว่ามีอย่างนี้เรียบร้อยค่ากำไรคุณนี่เขาใช้ไปทำไม้จิ้มนะฮะอ่าฮะเพราะฉะนั้น
เออเขาทำไม้จิ้มไม่ใช่เหรอ โอ้โหเก่งจัง
นี่คือทั้งหมดเห็นไหมท่านผู้ชมื
อ ม
เนี่ยคนไทยเก่งอย่างเงี้ยแล้วคนโบราณบางทีเราไม่รู้เรื่องแล้วก็ไปทำอะไรง่ายๆก็ได้มะพร้าวใช้ที่ไหนก็ได้อะไรก็ได้ถั่วทำยังไงก็ได้ไม่ใช่
เออ อ่า ครับ
มันต้องทำแบบนี้
ครับ
ถึงเวลาของพวกผมแล้วครับ
ครับเชิญครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ขออนุญาตครับ
ด้านซ้ายครับนะฮะเอามา
นี่เข้าไปแช่ไว้จนเย็นแล้วไง
อ๋อไม่น่ากะทิที่เป็นตัวรอบๆที่ห่อไส้ถั่วดำเนี่ยมันถึงบางได้ดีจังเลย
ใช่ไงใช่ไง ที่บอกว่าเอาไปเอาไปทำแช่เย็นไว้ก่อนเท่าไหร่นะกี่นาทีนะตอนแรกที่แช่กะทิ
ใช่
สิบ
อย่างเดียว
แช่กะทิ
ใช่
สิบ
สิบนาทีฮะ
กี่นาทีสิบนาทีเห็นไหมมันถึงออกเนี่ย
สิบนาทีได้ทรงมา
ครับ
เป็นเป็นได้ส่งได้ส่ง
เป๊ะ
ได้กรอบมา
ได้บล็อกกะทิจะได้บล็อกกะทินะ
ได้ส่งได้กรอบ
แล้วก็เทออกนะครับ
อ่า
ครับ
ข้างในยังไม่แข็งก็เททิ้งไปเพื่อเกิดช่องว่าง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เราถั่วดำกรอกลงไป
หลังจากนั้น ถั่วดำกรอกถั่วดำแล้วเอาไปแช่อีกชั่วโมงครึ่ง
ครับ
โอ้โห
เป๊ะบอกเลยว่าข้อมูลนี้เป๊ะ
ข้อมูลเป๊ะไม่เท่าไหร่ไอติมเนี่ย
รสชาติเป๊ะที่สิ
รสชาติเป๊ะมาก
ไอติมเป๊ะมาก
ขอโทษกะทิคุณเนี่ยกะทิจริงๆเลยนะ
ครับ
กะทิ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 
พี่โก้ ขอเลยเนี่ย
นะ
ขอเลย
อืม
ต้องมา
สุดยอด
คือ
มันมันมันคือรสชาติเป็นอย่างนี้คุณผู้ชม ตัวกะทิครับพอกัดเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้หวานมากแล้วมันมันมันปากยังไงไม่รู้ แล้วถั่วดำข้างในเนี่ยครับ คือมันไม่ได้เกรงใจกะทิเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเข้าไปอยู่ในปากนั้นมัน คลุกกันหมดแล้วมันอร่อยมากคุณผู้ชม
แล้วรู้แล้วทำไมต้องทำตั้งห้าหกชั่วโมงอ่ะถั่วดำ มันละลายในปาก
ใช่
อืม
ถั่วดำมันละลายในปาก
อร่อยมาก
คือ กินไอติมกะทิถั่วดำมาเนี่ย เอาว่าหนูกล้าพูดตรงนี้ตั้งแต่เกิดมานะไอติมกะทิถั่วดำนะครับ
อืม อืม
ตั้งแต่เกิดมาเป็นมีชีวิตอยู่เนี่ยจนมาถึงทุกวันเนี้ย
พรุ่งนี้ก็จะตายแล้วครับ
มาถึงไม่ได้ยัง
ว้ายัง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 
กำลังจะอารัมภบท
อืม
อ่ะ
ตั้งแต่เกิดมานะครับผมจนถึงวินาทีนี้ไม่เคยกินไอติมถั่วดำที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อน
อร่อยจริง
เพราะฉะนั้นความสัมผัสแรกนะครับ first impression สำหรับ
โอ้โห
โอ้
หนู
ยภาษาอังกฤษ
เอาอีกแล้ว
นะฮะ
คุณมาทางด้านนี้เลยคุณ
ด้านนี้ครับ
เชิญเลยเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
เตรียมตัวอะไรคุณเตรียมตัวได้เลยผมรู้แล้วอะไร
ไอติมถั่วดำนี่นะครับผมรับไปเลยครับชื่ออะไรฮะชื่ออะไรไอติม
อืม
ชื่อ
ถั่วดำนารี
โบราณนารี
ใช่ครับ
ไอติมโบราณณารีย์
รับไปเลยครับสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็มสิบคะแนนเต็ม
ได้ไปเลยครับ
อร่อยจริง
เอางี้ดีกว่าอร่อยไหมอร่อยก็คิดแล้วกัน
สุดยอด
ตอนที่เริ่มพูดแท่งมันเท่านี้ ตอนนี้มันเหลือแค่นี้ เพราะฉะนั้นขอบอกท่านผู้ชมนิดนึงนี่คือความอร่อยวันนี้ขอขอบคุณร้านไอติมโบราณณารีย์จากโคราช
ครับ ครับ
ครับ
ต้องขอขอบคุณคุณสมบัติเจ้าของสูตร
ครับ
ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการเรามาโดยตลอด
อร่อย
วันนี้คงต้องลาท่านไปก่อน
สุดยอด
นี่คือความอร่อยไอ้นี่เดี๋ยวเวลาที่ผมจะเอาไปผมก็ต้องไปแช่เย็นแล้วเอากลับบ้านถูกต้องไหม
ใช่ครับ
นะฮะ
นั่นคุณพูดแล้วนะ
ครับ
พี่ครับครับ
เอาไปฝากลูกผมหน่อยได้ไหม
เอ้ยลูกกินได้แล้วนี่
ลูกกินได้
ใช่ใช่ลูก
เดือนหนึ่งพอได้
น้องหลังมาพี่อ้อพี่อ้อน้องหลังมาลูกกินเยอะนะ
กินแกงเหลืองเอา
ลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกกินแกงเหลือง
ท่านที่เป็น subscriber ของเรานะฮะตอนนี้นะครับตามที่เขาบอกให้ชี้ร่วมกันไอ้ชี้ชี้ชี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนี้คือตรงนี้ตรงนี้เลย
นี่อ่ะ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 ตรงนี้
ไม่ตรงนี้ ตรงนี้
ตรงนี้
การเลือกใช้ถุงร้อนและถุงเย็นให้เหมาะสมของเพิ่งทอดเสร็จใหม่ๆไม่ควรใส่ถุงทันทีไม่ว่าจะถุงร้อนหรือถุงเย็นก็ตามเพราะความร้อนสะสมจากน้ำมันมีอุณหภูมิสูงมาก
นี่ถุงอะไร
ถุงร้อน
กุ้งผัดกะปิครับ
ต้องได้ใช้ข้าว
โอ้โหต้องได้ข้าวต้องได้ข้าวฮะมันเป็นความสุขจริงๆเลยนะครับท่านผู้ชมครับอร่อยจริงๆครับ
อร่อยขนหัวลุกเลยฮะ
และกลิ่นมันเตะขึ้นมาหอมหอมขึ้นมาเด็ดจริงๆ
โอ้โหอร่อยมากอ่ะ
อือหือ
ถ้าเป็นผมจะใส่กระเทียมอีกสักกำมือหนึ่ง
อืม